มาเที่ยวพัทยานอนที่ไหนดี
ที่
จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ และวิวทะเลจากห้องพักแบบนี้เป็นที่ไหนไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่
และ คง
Holiday Inn Pattaya นี่ก็คือห้องที่เราพักกันค่ะทุกคน นี่คือวิวจากห้องนอนห้องนั่งเล่นมีระเบียงให้ชมวิวสั่งเซต
อัน ตอน เรา
afternoon tea มาทานกันด้วยมุมที่ชอบมากเลยคือห้องน้ำมีอ่างให้แช่บอกไปว่าเราพักที่ตึก
อีก ลืม
Executive Tower นะคะ นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำของตึกนี้เลย
คะ
ส่วนสระนี้จะเป็นสระว่ายน้ำของตึก Bay Tower นะคะ จะเป็นตึกด้านหน้าที่มองเห็นวิวทะเลแบบนี้เลย
คะ
ใครอยากนวดปวดเมื่อยตัวที่นี่ก็มีสปานะคะมานวดกันได้
ใช่ และได้
นี่คือชั้น rooftop หรือ club lounge ของโรงแรมค่ะโซน
ค่ะ
indoor แล้วก็ outdoor นั่งจิบไวน์ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆแบบนี้
มัน ไว้ดีมาก
มื้อค่ำไม่อยากออกไปหาที่ไหนทานก็แนะนำที่ห้องอาหารของโรงแรมเลยนะคะ และนี่ก็คือลายอาหารเช้าของโรงแรมค่ะเป็นแบบไลน์บุฟเฟ่อาหารไทยอร่อยอาหารนานาชาติก็ดีและสุขภาพสลัดหรือผลไม้ก็มีมาให้ทานครบเลยน้ำก็คือมีให้เลือกดื่มเยอะมากๆที่นั่งก็จะมีโซน
และ อา ใส่ ใน โซน
indoor แล้วก็ outdoor นะคะกำลังหาที่พัก
ใคร